สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีภรรยานายโกศล ผู้สูญหายได้ยินเสียงปืนจากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้า ที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้าน แต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมออกมา สุดท้ายบอกว่า ไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้นกำลังนอนหลับ แต่ภรรยาผู้สูญหาย สังเกตเห็นมีรอยเลือดเป็นทาง มีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือดติดบนใบหญ้า แต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าว สามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนักสิบบาทออกไปด้วยนั้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครอบครัวเสี่ยโกศล ไม่ได้มีการปฏิบัติการค้นหา ทั้งทางบกและทางทะเล เนื่องจากทางทะเล มีคลื่นลมแรง จากฤดูมรสุมในช่วงนี้ ซึ่งกำลังติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เกี่ยวกับประกาศคลื่นลมแรงในทะเล คาดว่า มรสุมจะอ่อนกำลังคลื่นลมในทะเลจะลดลง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากญาติของเสี่ยโกศล การออกปฏิบัติการหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะมีการเปลี่ยนรูปแบบ การออกเรือไปกลางทะเล บริเวณหมู่เกาะอ่างทอง เปลี่ยนจากเรือหางยาวขนาดกลาง เป็นเรือหาปลาขนาดใหญ่สองลำ ทำให้การเดินทางยาวนานกว่าเดิม จาก สาม ชั่วโมง เป็น หก ชั่วโมง จะใช้เวลานานกว่า สิบสอง ชั่วโมง ในการค้นหา เมื่อไปถึงจุดตามพิกัดที่ชาวบ้าน เห็นอวนพันติดกันกับเสาปูนแล้ว จะใช้เรือสองลำ จอดขนานกัน ห่างกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร หย่อนเชือกสลิง เป็นชนิดเดียวกัน กับที่ใช้ผูกสมอเรือลงไป ที่ก้นทะเล คาดว่า เสาปูนสามต้น รวมกับน้ำหนักศพ จะมีน้ำหนักถึง สองร้อย กิโลกรัม ดังนั้น เรือสองลำ ที่มี ลอก ชักจูง รับน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม จึงต้องใช้สองลำ จึงจะยกวัตถุดังกล่าว ขึ้นมาได้ แต่หากอุปสรรคใต้น้ำไม่สามารถที่จะยกอุปกรณ์ดังกล่าว ที่มีน้ำหนักมากได้ ก็จะต้องพึ่งอุปกรณ์ขนาดใหญ่ หรือเรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หรืออุปกรณ์จากเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการ โดยวิธีที่สอง ที่ครอบครัวได้วางแผนเอาไว้เบื้องต้น ต้องนำแกลลอนขนาด สองร้อย ลิตร จำนวน สองถึงสาม ถัง ใส่น้ำลงไปให้เต็ม ให้ชาวบ้านที่มีหน้ากากต่อกับเครื่องอากาศดำลงไปพร้อมถัง สองร้อย ลิตร อากาศอัดเข้าไปแทนที่ในแกลลอน สองร้อย ลิตร เพื่อระบายน้ำในถังออก นำถังดังกล่าวไปผูกติด หัวท้ายของวัตถุ ต้องสงสัย ใต้น้ำ เพื่อให้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้ นางจินดาราวสินทรัพย์ ภรรยาของเสี่ยโกศลเปิดเผยว่า วันนี้แม้ว่าจะผ่านไป ยี่สิบ กว่าวัน คดีค่อนข้างที่จะเงียบ ตนไม่เคยได้รับการติดต่อ หรือทราบความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจ ถ้าหากคดีไม่มีความคืบหน้า ตนเตรียมที่จะร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อื่นๆ เพื่อให้คดีความคืบหน้ามากกว่านี้ เนื่องจากทุกวันกลัวเรื่องความปลอดภัย ด้านการค้นหาเบาะแสของเสี่ยโกศล ตนเองก็ยังจะมีการค้นหาตามเดิม เพราะต้องการนำร่างขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนา แต่ตอนนี้ที่หยุดการค้นหา เป็นเพราะในทะเลมีคลื่นลมแรง ทุกวันนี้ตัวเองก็ได้รับการติดต่อจากชุดปฏิบัติงานทางคดี ให้งดการค้นหาแบบไร้เบาะแส ส่วนตัวก็ยังรู้สึกงงว่าการค้นหาในแต่ละรูปแบบก็เป็นเพียงความหวังของครอบครัว ทำไมถูกเบรก และทำไมต้องกลัวว่าเป็นข่าวแล้ว คดีจะทำงานยาก ส่วนกรณีเรื่องของการเจอเศษคล้ายกระดูกในกองเผานั่งยาง รู้แต่เพียงว่ามีตำรวจย้อนกลับไปลงพื้นที่ แต่ไม่รู้ว่ามีการเก็บหลักฐานไปตรวจสอบหรือไม่ ที่สำคัญไม่ได้ติดต่อมายังครอบครัวเพื่อขอนำกระดูกไปทำการตรวจสอบ ส่วนตัวก็ยังงงเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน แต่อีกมุมมองก็จะมองว่าอาจเป็นคนที่ทำงานมาแล้วหลายคดี เพียงแค่ใช้ตามอง ก็อาจจะรู้ว่าเป็นการเผานั่งยาง หรือเผากิ่งไม้ แต่ถ้าหากกองเผานั่งยางดังกล่าว เกี่ยวข้องกับการตายของสามี ตนเองก็อยากจะให้ตรวจสอบ ทั้งนี้กรณีเรื่องการตัดพ้อในการโพสต์เฟซบุ๊ก กล่าวถึงการทำธุรกิจงมหอย บิด หลังเสี่ยโกศลเสียชีวิต ตนเองได้มีการฝากธุรกิจเอาไว้ให้กับครอบครัวของเสี่ยโกศล เพราะไม่สามารถที่จะทำธุรกิจงมหอยบิดต่อไปได้ ไม่ใช่เป็นเพราะไม่มีประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญ แต่เป็นเพราะเรื่องความปลอดภัยกับทุกวันคดีเงียบ วันหนึ่งสื่อออกจากพื้นที่ คนร้ายก็ยังจับไม่ได้ ตนเองและคนในครอบครัว ลูกน้องจะอยู่รอให้เขามายิง แล้วนำไปฝังดินหรือยังไง ฉะนั้นก็ต้องต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเอาตัวรอด ในช่วงที่ตำรวจไม่ทำงาน หากวันหนึ่งตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ ตนก็พร้อมที่จะย้อนกลับมาดูธุรกิจงมหอยบิดต่อที่อาคารวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมข่าวนำชิ้นส่วนที่พบมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญ ด้านวิทยาศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์ หรืออาจารย์ออส อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศาสตร์ เปิดเผยว่า จากการดูชิ้นส่วนทางกายภาพ เป็นการเห็นทางวิชาการ ไม่เกี่ยวข้องกับทางคดี มีความเป็นไปได้ ทั้งสองอย่าง คือทั้งชิ้นส่วนกระดูก และชิ้นส่วนของอิฐมวลเบา หากเป็นชิ้นส่วนกระดูก ต้องมาตรวจดูอีกว่า เป็นกระดูกมนุษย์หรือสัตว์ ถ้าหากเป็นกระดูกมนุษย์ จะมีชิ้นใหญ่ และตรง ยาวกว่าของสัตว์ ส่วนกระดูกสัตว์จะชิ้นเล็กและโค้งกว่า ข้อต่อกระดูกของสัตว์จะใหญ่กว่าของมนุษย์ ทั้งนี้ถ้าหากเป็นกะโหลกศีรษะ ก็จะดูได้ทันทีว่าเป็นสัตว์หรือมนุษย์ และจะสามารถแยกเพศได้ ดูจากสะบักคิ้ว ในเพศชาย จะโหนกนูนมากกว่าในเพศหญิง ชิ้นส่วนที่นำมาให้ ตนตรวจสอบมีขนาดค่อนข้างเล็ก จึงค่อนข้างแยกยากว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ถ้าหากเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่กว่านี้ ในทางนิติวิทยาศาสตร์ จะสามารถแยกได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเป็นชิ้นเล็ก แบบนี้เคมีก็จะอยู่ในเนื้อกระดูกของคนและสัตว์ จะเหมือนกัน ค่อนข้าง แยกยากมาก ประกอบกับชิ้นส่วนของอิฐมวลเบา บางชนิด ก็มีลักษณะคล้ายกระดูกด้วย ส่วนที่มีชาวบ้านในพื้นที่มีการสันนิษฐานว่าเป็นกระดูกปลาวาฬ ชาวบ้านคงจินตนาการ เนื่องจากเห็นลักษณะเป็นริ้ว ในชิ้นส่วนประกอบกับบริเวณที่เก็บได้มีการนำซากปลาวาฬมาเผา ก็มีความเป็นไปได้ มีเท่าที่ดู มีรูพุนคล้ายก้อนหิน หากจะแยกประเภทว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ก็ต้องใช้เครื่องมือนิติวิทยาศาสตร์ กองพิสูจน์หลักฐาน ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานถึงสามเดือน โดยขั้นตอนการพิสูจน์ ถ้าหากจะดูว่าเป็นอิฐมวลเบาจริงหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์ทางเคมี การนำเข้าห้องแลบ โดยใช้กล้องสแกนนิ่ง อิเล็กตรอนไมโครสโคป หรือ เอส เอ็ม อี ถ้าหากพบซิลิโคนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสารอนินทรีย์ก็จะทราบชัดเจนทันทีว่า คืออิฐ และไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าหากพบแร่ธาตุที่เป็นแคลเซียม หรือถ้าพบเป็นเศษซากของอะมิโนเอซิด หรือโปรตีนก็จะเป็นชิ้นส่วนกระดูก โดยอาจารย์ออสได้มีการนำชิ้นส่วน ที่ทีมข่าวนำมาให้ตรวจสอบเป็นสองชิ้นขนาดเล็ก และจะมีการนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าน่าจะทราบผลว่าเป็นชิ้นส่วนใดในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่